เด็กๆสวัสดีนักท่องเที่ยวหน่อยเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่ อนุบาลโรจนวิทย์มาระเบียง อันนี้โรงเรียนอะไรครับเสื้อแดงผมยาวเนี่ย <laughs> ขอเบอร์ใช่ไหมอุดา ของใครเรื่องอ่ะ แย่แล้วเห็นไหมล่ะไหนบอกพี่ไฟแรงไงหนูไฟแรงกว่าพี่ดับ <laughs> ไม่
บ๊ายบายยังบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะลูก
นั่งที่เดิมเดี๋ยวจะได้เช็คได้ว่าใครหายไป นั่งที่เดิมจะได้ไม่ทะเลาะกันทำไมต้องนั่งที่เดิมเพราะว่าจะได้รู้ว่าใครหายไปบ้างใช่ไหมพวกเรา พี่คิวนั่งที่เดิมใช่ไหม ใช่ไหมครับ นั่งที่เดิมใช่ไหมครับพระนเรศวรเก่งไหมครับ เมื่อกี้บอกไม่เก่งเดี๋ยวก่อน เย็นไหมเย็นไหม